รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง กันยายน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จากการประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการดิจิทัล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้นสอง เพื่อพิจารณากลั่นกรองร่างแผน และพิจารณาโครงการที่จะบรรจุในแผนปฏิบัติการดิจิทัล อบจ.สตูล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สี่ถึงสิบเอ็ด กันยายน กองสาธารณสุข จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคด้านสาธารณสุข กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ให้แก่สตรีวัยเจริญพันธุ์และหญิงตั้งครรภ์ เพื่อส่งเสริมให้หญิงตั้งครรภ์มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลตนเอง ลดภาวะเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด จำนวน สี่ รุ่น รุ่นละ เจ็ดสิบ คน ดังนี้ รุ่นที่หนึ่ง สี่ กันยายน ณ ห้องประชุมศูนย์ข้อมูลสารสนเทศการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล รุ่นที่สอง เจ็ด กันยายน ณ ห้องประชุมสอนนิคมพัฒนา รุ่นที่สาม แปด กันยายน ณ ห้องประชุมดาหลาโรงพยาบาลทุ่งว่า รุ่นที่สี่ สิบเอ็ด กันยายน ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลละงู หก กันยายน สำนักงานเลขานุการอบจ.สตูล จัดโครงการอบจ.พบประชาชนครั้งที่สิบ ณ โรงเรียนวัดหน้าเมือง ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล โดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกพบปะเยี่ยมเยือนให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน ได้แก่การให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ ที่ประชาชนควรรู้ การสาธิตและบริการตัดผม การนวดแผนไทย การทำหมันสัตว์ การแจกพันไม้มีค่าเพื่อเศรษฐกิจ จำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้าราคาถูก การแสดงบนเวที พร้อมทั้งจัดประชุมประชาคมเพื่อรับทราบปัญหาความต้องการจากประชาชน แปด กันยายน อบจ.สตูล ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอบต.บาระเฮาะ จังหวัดปัตตานี จำนวน ยี่สิบสาม คน ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้นสอง ซึ่งเข้าศึกษาดูงานเรื่องการบริหารจัดการที่ดีของอบจ.สตูล เพื่อแลกเปลี่ยนและเพิ่มประสบการณ์จากการศึกษาดูงาน ให้บุคลากรสามารถนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองและองค์กรต่อไป เก้า กันยายน นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล พร้อมสมาชิกสภาอบจ.สตูล และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน ควนสตอ Amazing Camping สองพันยี่สิบสาม วังตาหาแคมปิ้งปีสอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อ่างเก็บน้ำวังตาหา ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน และร่วมเสวนาในหัวข้อ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนให้มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน สิบสอง กันยายน อบจ.สตูล ร่วมบรรจุถุงยางชีพเพื่อสนับสนุนให้กับอบต.เกาะสาหร่าย จำนวน สองร้อย ถุง นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะ อำเภอเมืองสตูล ในการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและสร้างขวัญกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่ประชาชน สิบสองถึงยี่สิบสอง กันยายน อบจ.สตูล ด้วยแผนงานร่วมทุนสนับสนุนการสร้างสุขภาวะในพื้นที่จังหวัดสตูล ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลการดำเนินโครงการย่อยครั้งที่สอง จำนวน สามสิบเจ็ด โครงการ เพื่อติดตามแนะนำกระตุ้นหนุนเสริม บริหารจัดการความเสี่ยง และสะท้อนผลลัพธ์ความเสี่ยงให้การทำงานของโครงการสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย สิบสาม กันยายน คณะกรรมการทำลายบัตรเลือกตั้ง อบจ.สตูล ร่วมทำลายบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง อำเภอละงู แทนตำแหน่งที่ว่างในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวิธีการเผาทำลาย ณ ศูนย์ซ่อมเครื่องจักรกล อบจ.สตูล โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลร่วมเข้าสังเกตการณ์ สิบห้า กันยายน นายทวีศักดิ์แก้วสลัม รองนายกอบจ.สตูล พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้รับมอบหมายจากนายสำลิดเลียงประสิทธิ์นายกอบจ.สตูล เข้าร่วมกิจกรรมทางการท่องเที่ยวของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ณ อาเดียโฮเทลลังกาวี เกาะลังกาวี รัฐเกดา ประเทศมาเลเซีย เพื่อนำเสนอและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสตูล ให้กับทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะลังกาวี เพื่อนำนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียเข้ามาในจังหวัดสตูล ในช่วงเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดสตูล ไฮซีซั่น ซึ่งจะเปิดในต้นเดือนตุลาคมนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง กันยายน อบจ.สตูล ร่วมกับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสตูล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล จัดโครงการอบรมอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจังหวัดสตูล หลักสูตรฝึกอบรมเพิ่มเติม นักบริบาลท้องถิ่น จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง ณ ห้องประชุมอบจ.สตูลชั้น สี่ ให้แก่อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นของเขตเทศบาลและอบต.ในพื้นที่จังหวัดสตูล จำนวน สี่สิบเก้า คน ที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตร การดูแลผู้สูงอายุขั้นกลางจำนวน เจ็ดสิบ ชั่วโมง ของกรมอนามัย เพื่อนำความรู้ไปปฏิบัติงานด้านสุขภาพและสังคม สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง หรือพิการในชุมชน ภายใต้การบังคับบัญชาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภายใต้การกำกับดูแลของบุคลากรวิชาชีพด้านสุขภาพ ยี่สิบ กันยายน กองการเจ้าหน้าที่ จัดโครงการอบรมพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมบุคลากร อบจ.สตูล ให้แก่บุคลากรของอบจ.สตูลทุกคน ณ นกน้ำรีสอร์ท ตำบลควนโพ อำเภอเมืองสตูล เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและพัฒนาเครือข่ายในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ปลูกจิตสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ ตระหนักถึงปัญหาและมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริต โดยยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม และร่วมแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการจำนวน สี่ ราย ยี่สิบห้า กันยายน อบจ.สตูล ให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเข้าศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมกับอบจ.สตูล ภายใต้โครงการยกระดับการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานภารกิจภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมท้องถิ่นจังหวัด ศาลากลางจังหวัดสตูล ยี่สิบห้า กันยายน กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ จากการประชุมคณะกรรมการพัฒนาอบจ.สตูล ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์ข้อมูลสารสนเทศการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ชั้น สอง เพื่อพิจารณาร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบจ.สตูล และพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อบจ.สตูล เปลี่ยนแปลงฉบับที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน อบจ.สตูล โดยแผนงานร่วมทุนสนับสนุนการสร้างสุขภาวะในพื้นที่จังหวัดสตูล จัดกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการย่อยครั้งที่สอง เพื่อให้คณะทำงานโครงการได้นำเสนอผลสำเร็จที่เกิดจากการดำเนินงาน รวมถึงบทเรียนสำคัญเพื่อจะได้นำไปปรับปรุงการดำเนินงานในอนาคตต่อไป จำนวน สอง รุ่น รุ่นละ เจ็ดสิบ คน ดังนี้ รุ่นที่ หนึ่ง ยี่สิบห้า กันยายน ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลกำแพงชั้นสอง รุ่นที่ สอง ยี่สิบหก กันยายน ณ ห้องประชุมศูนย์ข้อมูลสารสนเทศการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ชั้นสอง ยี่สิบเจ็ด กันยายน อบจ.สตูล จัดการประชุมสภาอบจ.สตูล สมัยวิสามัญสมัยที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสภา อบจ.สตูล ชั้น ห้า เพื่อพิจารณาญัตติการให้เช่าพื้นที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา การโอนทรัพย์สินประเภทที่ดินและสิ่งก่อสร้างของอบจ.สตูล การแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณ และการโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณเหลือจ่าย การขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบลงทุน ประเภทครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง และญัตติการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบลงทุน ประเภทค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ยี่สิบแปด กันยายน นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกอบจ.สตูล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ณ บริเวณเสาธงหน้าอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล เวลา แปดนาฬิกา เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน อบจ.สตูล ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสมาคมมัคคุเทศก์รัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย จำนวน สี่สิบสี่ คน เพื่อศึกษาด้านประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยว และการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล ณ บ่อน้ำพุร้อนทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ คฤหาสน์กูเดน และร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการท่องเที่ยว ณ โรงแรมเดอะวันบูติคโฮเทล อำเภอเมืองสตูล ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.สตูลทุกท่าน